ทอดไก่เด้อจ้ะพี่น้องทอดไก่ทอดไก่ทอดไก่กินข้าวเที่ยง กินกับส้มตำเนาะพี่น้อง ระหว่างที่รอไก่สุก เฮาไปเก็บผักกาดน้อยดีกว่าพี่น้องกินกับส้มตำเนาะ ปลูกใส่กระถางไว้นี่พี่น้องผักกาดน้อยสองกระถางบ่ทันได้หย่อนอยู่งามงาม งามงามงาม กินกับส้มตำกันเด้อพี่น้องเด้อ งามหลายงามหลายพี่น้องจ้า ที่คักเนาะ โห้ยจนหมด โห้ยจนหมดห่อพี่น้อง กาผิดไปหน่อย หย่อนจั่งใดก็บ่หมดพี่น้อง สิหาเรื่องกินผักกาดอยู่ เดี๋ยวสงสัยสิได้มาหย่อนไปคั้นส้มอยู่พี่น้อง ข่อยก็หว่านถี่โพดเนาะพี่น้องหนาตึ๊บ กระถางหน้าบ้านก็มีเด้นี่พี่น้อง บ่ทันได้หย่อนคือกัน บ่หย่อนเขาก็บ่ใหญ่เด้พี่น้อง ถี่โพดเนาะ เอาเอาล่ะพี่น้องส่ำนี้ก็พอละยายจิ๋วว่า แช่น้ำไว้พี่น้อง แช่น้ำล้างไว้มันชื้น ใกล้ละพี่น้องใกล้ละทอดไก่อาหารการกินก็ขึ้นราคาพี่น้อง โลละเก้าสิบบาทนะพี่น้องเอ้ยบ่เคยซื้อฮอดนี่จักเทื่อเด้แต่ก่อน ขึ้นหมดทุกอย่างพี่น้องของในร้านยายจิ๋วคือกันขึ้นประหยัด เนาะเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็สิ เริ่มฉีดวัคซีนอันนี้แล้วเด้เพิ่นสิเปิดเปิดเมืองนะเปิดเปิด เปิดเมืองเปิดประเทศให้ท่องเที่ยวแล้วพี่น้อง ให้มีรายได้เข้ามาเนาะ ระหว่างที่รอไก่สุกเนาะก็มาตำบักหุ่งเนาะพี่น้องแซ่บๆพี่น้องเอาแซ่บๆเลยมื้อนี้ มาเด้อจ้า มามาตำนำกัน เผ็ดๆจักหน่อย